ยังจำกันได้ไหม กับครั้งหนึ่งที่สมาคม WCW คู่แข่งเบอร์หนึ่งของ WWE เคยเข้ามาลุกลานถึงสมาคม WWE และเปิดศึกกันเป็นเดือนๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ WWE เลยก็ว่าได้ แต่ทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น และถูกลืมเลือนไปไม่นานหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันดีกว่า หลังจากที่ WCW ไม่ได้ทำกำไร ก็เลยขายลิขสิทธิ์ให้กับ WWE ในราคาถูกแสนถูก วินส์เลยเกิดไอเดีย อยากสร้างแบรนด์ WCW ขึ้นมาอีกครั้ง โดยส่งเชนไปแย่งสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ WCW จากวินส์หลังจากที่ตาวินส์ในบทนะครับ ติดสาวแล้วก็เกิดปัญหากับลินดา เชนเลยอยากจะมาแก้แค้นตาแก่ตันหากับผู้นี้ และเตรียมนำกองทัพนักมวยปล้ำจาก WCW มาบุกถึง WWE เลย และในศึก WrestleMania ครั้งที่ 17 ก็ได้มีนักมวยปล้ำ WCW มาจริงๆ แต่แค่มานั่งชมเฉยๆครับ ซึ่งแผนการเดิมพวกเขาอ่ะจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในแมตช์การปล้ำระหว่างวินส์กับเชนด้วย แต่ว่าตาชอนสเตเซียครับนั้นปากโป้งไปคุยโม้ในรายการวิทยุว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมมีคิวมาป่วนแมตช์ตาวินด้วยนะ และไม่ใช่ผมคนเดียว ยังมีแลนซ์สตอมบิลเดมอตแล้วก็นั่นนี่นู่น คือแก spoil หมดเลยครับ ว่าใครจะมาบ้างพอ WWE รู้เข้าเลยต้องเปลี่ยนแผนครับ ให้พวกแกนั่งดูเงียบๆไป และเกือบโดนไล่ออกยกทีมเลยเพราะว่าปากพาซวยแท้ๆ ซึ่งสาเหตุที่เข้ามาป่วนและช่วยเชน เพื่อจะให้รู้ว่า WCW ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เชนสร้าง WCW ขึ้นมาใหม่ เหมือนเป็นการการันตีว่า เฮ้ย นี่แม็กแมนมาดูกิจการแล้ว เดี๋ยวสมาคมก็ต้องดีขึ้น แต่ถ้าว่าชื่อเสียของ WCW ที่ทำมาก่อนหน้านี้ครับจนเละตุ้มเป๊ะไปหมด ก็ไม่มีสถานีไหนกล้าเสี่ยงซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายครับ จนนักมวยปล้ำเหล่านี้เริ่มหายจากจอทีวีไปครับ แต่แล้วอยู่ๆแลนซ์สตอมจาก WCW ก็ปรากฏตัวขึ้น โดยขึ้นมาใส่ superkick กับเพอร์รี่แซตเทิลที่เป็นอธรรมอยู่แล้วก็หนีไป ท่ามกลางเสียงเชียร์ไปทั่วสนามเลย อาทิตย์ต่อมาฮิวมอรัสหรือบิลเดมอตก็มาปรากฏตัวเช่นกัน และใส่ moonsault กับเอดที่เป็นอธรรมอยู่ และระหว่างนี้ก็มีพวกท่ามองแอบมามองภรรยาของอันเดอร์เทเกอร์อยู่ สุดท้ายก็มาเฉลยว่าเขาคือไดมอนด์ดัลลัสเพจอดีตแชมป์โลก WCW ซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับว่าพวกบุกรุกเนี่ยจะกลายเป็นธรรมะทั้งหมดแล้วขึ้นมาเล่นงานอธรรม แต่กลายเป็นไดมอนด์เปิดศึกกับธรรมะไปแทน แต่ก็ไม่ใช่ไดมอนด์คนเดียวครับที่เป็นนักมวยปล้ำระดับสูงบูเกอร์ทีก็มาช่วยคริสเบนวาเล่นงานสโตนโคในศึก King of the Ring แต่น่าเสียดายนะครับที่เบนวาบาดเจ็บระหว่างการปล้ำไม่งั้นเบนวาเนี่ยแหละมีสิทธิ์คว้าแชมป์โลกและอาจย้ายไปอยู่กับ WCW ด้วย แต่ถึงยังไงการปรากฏตัวของพวกเขาก็ยังคงมาเรื่อยๆครับคราวนี้ไมค์ออซัมมาคว้าแชมป์ Hardcore จากไลโนไปได้เลยและถือเป็นผู้บุกรุกคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์จาก WWE ไปได้ แต่แล้วฝั่ง WCW ก็โผล่ทำมาอีกรายหนึ่งครับ นั่นก็คือกลุ่ม Natural Born Killer ที่ขึ้นมาเล่นงาน Hardy Boys แต่ว่านักมวยปล้ำ WWE ก็เริ่มรวมตัวกันครับผม แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งโดยการนำทีมของ APA และก็คอยมาไล่ล่าผู้บุกรุกทั้งหลายนี้ และทุกครั้งที่ผู้บุกรุกปรากฏตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรืออธรรม ก็มักจะได้รับเสียงตอบรับจากคนดูเป็นอย่างดี ที่เป็นไปได้ว่ามีทั้งธรรมะและอธรรมปรากฏตัว เพราะว่าวินส์อยากจะสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาจริงๆครับ และลองจัดแมตช์การปล้ำให้คนดูดูเลยว่าเฮ้ย WCW อ่ะมันน่าสนใจนะ เขาเลยให้บูเกอร์ทีกับบัฟแบ็กเวลทดลองขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกในศึก Raw เลย แล้วก็จัดรูปแบบให้กลายเป็น WCW ทั้งหมดทั้งกรรมการผู้บรรยายธีมโลโก้ต่างๆ เผื่อว่ามีสถานีไหน สนใจนำ WCW ไปฉาย แต่ถ้าไม่มี WWE ก็มีแผนการว่าจะนำศึก Raw เนี่ยแหละ กลายเป็นศึกไนโตไป โดยสร้างเรื่องราวให้มีทอร์รี่วิลสันจาก WCW มายั่วยวนวินส์จนเกิดปัญหาหย่ากับลินดา จนต้องแบ่งสมบัติกัน โดยให้เชนกับลินดาได้ศึกวันจันทร์ไปครอง ส่วนวินส์ไปคุม SmackDown แทน แต่แผนการนี้ต้องรีบพับเก็บอย่างรวดเร็วเลยครับ เพราะว่าแมตช์การปล้ำนี้ถูกผู้ชมโห่กระจายลั่นสนามเลยครับ และถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ยอดแย่ของวงการมวยปล้ำเลย แต่ถ้าให้พูดตรงๆ แมตช์ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดีด้วย กลางๆ ดูค่อนข้างเอื่อยๆ เพราะว่าการปล้ำ WCW ถ้าไม่ใช่รุ่น Cruiserweight จะค่อนข้างช้าและเอื่อยๆ ไม่เหมือน WWE ที่เน้นแอคชั่นอย่างต่อเนื่อง ให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นไปตลอด แต่สาเหตุหนึ่งการปล้ำด้วยครับ แต่หลักๆ คือผู้ชมในสนามครับที่โอ้โหไม่รับอะไรเกี่ยวกับ WCW เลยโห่กระจาย เพราะว่าเขาอะเสียเงินเพื่อมาดู WWE นึกภาพง่ายๆนะครับ เหมือนเราเอาดรูแม็กอินไทร์ไปปล้ำกับแมดแคปมอสในศึก AEW Dynamite อย่างเงี้ย แฟนๆ AEW ก็คงไม่ได้อยากดูเท่าไหร่แล้วครับ สุดท้าย Stone Cold กับ Kurt Angle ขึ้นมาเล่นงาน Booker T ครับ และที่ฮากว่านั้นคือ Buff Bagwell ร่วมเล่นงาน Booker T ด้วย จนบุ๊กเกอร์โดนโยนออกนอกสนามไปครับ แต่บัฟแกก็ตีเนียนอยู่กับทีม WWE บอกเฮ้ยพวกเราเจ๋งมากเลย แต่สุดท้ายก็โดนเล่นงานท่ามกลางเสียงเชียร์ลั่นสนามจากแฟนๆไปเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าบัฟอ่ะมีแววสร้างความฮาจากแฟนๆได้เป็นอย่างดีเลย แต่ติดว่านิสัยส่วนตัวครับ แกชอบมีปัญหาหลังฉากเยอะ เลยทำให้ถูกไล่ออกไป หลังจากปล้ำแค่แมตช์เดียวเท่านั้น WWE ก็ยังทดลองจัดแมตช์ WCW ในศึก SmackDown อยู่นะครับ ซึ่งคนดูก็ไม่ได้โหหนักเหมือนเดิม และน่าเสียดายถ้า WWE รอจัดศึกระหว่าง Booker T กับ Buff ใน Raw อาทิตย์หน้านะที่แอตแลนตาอาจจะได้ผลลัพธ์ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าแอตแลนตาเป็นถิ่นของ WCW แฟนๆ คงไม่โหหนักขนาดนี้ จนถึงเลิกความคิดที่จะจัด WCW แยกออกมาต่างหากเลย และคราวนี้วินส์ก็ต้องเปลี่ยนแผนการใหม่ทั้งหมดครับ โดยให้ผู้บุกรุกทั้งหลายจาก WCW ให้กลายเป็นทีมอธรรมทั้งหมดเลย และจะเตรียมมาเปิดศึกยึด WWE ไปแทน แต่ว่าปัญหาใหญ่ครับ และอาจเป็นปัญหาหลักของเหตุการณ์นี้ที่ทำให้ไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่ควรจะเป็นครับ ลองสังเกตนักมวยปล้ำ WCW ที่เข้ามานะ มีแชมป์โลกบูเกอร์ที ขวัญใจมหาชน DDP แล้วก็ระดับกลางก็คือแลนซ์สตอมที่กำลังถูกปลุกปั้นอยู่บัฟแบ็กเวลก็ถูกไล่ออกไปแล้วชอนโอแฮร์ก็คือเด็กปั้นใหม่ครับ นอกนั้นคือกำลังฝึกหัดไม่ก็ตัวประกอบแล้วนะ นี่คือตัวแทนของ WCW เหรอ และผู้ที่ชื่อว่าตำนานของ WCW อย่าง Ric Flair Sting Hogan Goldberg Luger Macho Man รวมถึงกลุ่ม NWO และก็อีกมากมาย หายไปไหนหมด ลองมาดูสัญญาของพวกนี้กันสักครู่ครับ การที่ WWE ซื้อลิขสิทธิ์มาถูกแสนถูกขนาดนี้เพราะเขาได้แค่ลิขสิทธิ์ของชื่อวิดีโอแมตช์การปล้ำเก่าๆอะไรพวกนี้ครับ ส่วนตัวนักมวยปล้ำลิขสิทธิ์จะตกไปอยู่กับ AOL Time Warner สมัยนั้นนะ ซึ่งสัญญาพวกนี้จะมีการการันตีรายได้อยู่ครับ ที่ผมเคยพูดบ่อยๆ ตามคลิปประวัติคนนู้นคนนี้ คือเขาได้เงินแน่ๆ ถ้าเขาไม่ปล้ำและในเมื่อสัญญายังไม่หมดอะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็รับรายได้ไปเรื่อยๆจนกว่าสัญญาจะหมด เพราะว่า WCW ไม่มีให้ปล้ำแล้วนี่ แต่ WWE ครับสามารถซื้อสัญญาต่อได้นะ เพียงแต่ว่าสัญญาพวกตัวท็อปทั้งหลายอ่ะมูลค่าเป็นล้านเลยนะ อาจจะเกินล้านด้วยบางคน คิดดูเอามาแค่ 4 คนอ่ะ อาจจะเกิน 4 ล้านก็ได้นะ นี่ยังไม่รวมรายได้ที่ต้องจ่ายจากการปล้ำอีกนะครับ คือถ้าเอามานี่จะคุ้มค่าหรือเปล่า WWE เลยยื่นข้อเสนอไปใหม่ครับ คืออารมณ์ประมาณว่าค่าฉีกสัญญาอะไรแบบนี้จาก Time Warner แต่จ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวหรืออาจจะน้อยกว่านะ แล้วก็มาปล้ำกับ WWE ได้ทันทีเลย แน่นอนสิครับตัวท็อปนอนอยู่บ้านเฉยๆเงินก็เข้าแบบเต็มๆเลยอะเรื่องอะไรต้องออกไปเจ็บตัวเพื่อหาเงิน ก็เลยทำให้มีแต่พวกที่ยังไม่สร้างชื่อเสียงแล้วก็รายได้น้อยอยู่ เท่ากับว่าการที่ยอมเสียเงินจำนวนการันตี contract เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเขาเลยครับ หรือไม่บางคนหมดสัญญาแล้ว ก็เลยเอ้ยไม่มีที่อยู่แล้วนี่ก็เลยต้องรีบมา WWE ไปครับ ส่วนตัวท็อปๆอย่าง Booker T แกเห็นว่าตัวแกกำลังมาแรงอยู่ครับ เพราะว่าแกเพิ่งถูกผลักดันไม่กี่ปีนี่เอง และต่อให้สัญญาจาก Time Warner หมดแล้วอ่ะ แกก็เข้า WWE อยู่ดี แกเลยยอมรับเงินที่น้อยกว่าครับ และเข้ามา WWE เพื่อจะได้ปรับตัวได้ไวขึ้นและเห็นว่า เฮ้ย เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของ WWE นะ ส่วน DDP แกก็โค้งสุดท้ายของอาชีพแล้วครับ แกก็เลยต้องมาครับ ไม่งั้นรอไปก็อาจจะไม่ถูกเรียกใช้งาน ซึ่งทั้งหมดได้มาถึง 24 คนเลยนะครับ แต่เดิมจะมีทั้งเจมี่โนเบิล เจมี่หวังหยาง ชานนมัว เอเวนคราเจส จอห์นนี่เดอะบู และอีกมากมายเลย แต่พวกนี้ถูกส่งไปค่ายพัฒนาครับ จึงเหลือเพียงแค่นี้ และการที่เหลือแค่นี้ครับเป็นปัญหาตัวท็อปมีอยู่แค่ 2 คน ระดับกลางอีกนิดหน่อยที่เหลือระดับล่างแล้วนะครับ เพื่อให้แฟนยุคปัจจุบันเข้าใจสมมุติว่า WWE แบบเจ๊งนะ แล้วก็ AEW ซื้อไปอ่ะแล้วก็ทำเรื่องราวแบบนี้เลย เตรียมเอา WWE ไปบุก AEW อ่ะ แต่นักมวยปล้ำที่ไปมีแต่แมดแคปมอสอพอลโลครูลิทฮอลแลนด์ทีบาอะไรพวกเนี้ย และมีเซตกับออตันเป็นตัวนำทีมไปแค่ 2 คนครับ ส่วนโรมันเอดบล็อกดรูแลสลี่โอมอสหายไปหมดเลย คือสภาพเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ทำให้ชื่อเสียงทีมของ WCW นะครับ รวมถึงจำนวนนักมวยปล้ำดูจะไม่สามารถต่อกรกับ WWE ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยอ่ะ เชนจึงเกิดไอเดียครับ สร้างเรื่องราวเพิ่ม ให้ทอมมี่ดรีมเมอร์กับร็อบแวนแดมจาก ECW ขึ้นมาป่วนระหว่างการปะทะกันระหว่าง WWE และ WCW แต่ว่าการที่ทั้งสองขึ้นมาเพื่อจะชักชวนอดีตนักมวยปล้ำจาก ECW ทั้งสองค่ายเลยนะ ให้มารวมทีมกันใหม่ โดยการนำทีมของพอลเฮแมนที่เป็นนักพากย์ของ WWE อยู่ แต่ท้ายสุดแล้วสเตฟานีครับคือผู้นำของ ECW ที่แท้จริง และเข้าร่วมกับเชน เปิดตัวในกลุ่ม Alliance ไปครับผม และจะมาต่อกรกับพ่อตัวเอง จนเกิดศึก Invasion ขึ้นมา ซึ่งศึกนี้ก็ทำสถิติเป็นศึกใหญ่ของ WWE ที่ทำยอดขาย Pay-Per-View ได้สูงที่สุดเลยนะครับ ถ้าไม่นับ WrestleMania และสูงกว่า WrestleMania บางปีเสียอีก โดยทำยอดขายไปกว่า 700,000 ครัวเรือนอะจากเดิมที่ศึกใหญ่ทั่วไปทำได้ประมาณ 3-4 แสนเองนะครับในช่วงนั้นน่ะ ถือว่ากำไรเกือบเท่าตัวเลยนะ ซึ่งศึกนี้ทุกคู่จะเป็นการปะทะกันข้ามค่ายหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งกรรมการยังต้องมาปะทะกันเอง โดยทั้งหมดจะมีอยู่ 11 คู่ ผลัดกันแพ้ชนะไปเรื่อยๆครับ คะแนน 5-5 จนต้องตัดสินที่คู่เอก แต่ก่อนจะถึงคู่เอก มีอีกหนึ่งคู่ครับ เรียกว่าเป็นคู่ขโมยซีนประจำศึกนี้ไปเลย นั่นก็คือล็อบแวนแดมปะทะกับเจฟฮาร์ดี้ชิงแชมป์ Hardcore ที่แฟนๆต่างก็เชียร์ล็อบแวนแดมทั้งที่เขาอยู่ทีมอธรรม แถมคู่ต่อสู้ก็เป็นเจฟขวัญใจแฟนๆอีก แต่ลีลาแกกินขาดเหลือเกินครับ และเป็นหนึ่งใน 2 คนที่ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆจากกลุ่ม Alliance อีกคนหนึ่งก็คือบิลลี่คิดแมนและทำให้ล็อบแวนแดมถูกผลักดันไปในทันทีครับ ส่วนคู่เอกแท็กทีม 10 คนนะครับ โดยทีม WWE จะมี Stone Cold Kurt Angle Chris Jericho และก็ Brother of Destruction เป็นดาวเด่นไม่ก็ดาวรุ่งจากสมาคม WWE ทั้งนั้นเลย ส่วนฝั่ง Alliance มี Booker T DDP Rhino และก็ Dudley Boyz คือว่า Dudley Boyz อาจจะเป็นทีมที่มีชื่อเสียงนะ แต่คิดดูอะให้ดีวอนมาปล้ำคู่เอกสู้กับเคิร์ต สโตนโคอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นเลยนะครับว่าถึงแม้มี ECW มาร่วมทีมแล้ว แต่ยังดูขาดตัวหลักที่จะมาต่อกรกับ WWE อยู่ดี ซึ่งช่วงนั้นนะครับสโตนโคกำลังโอ้โหชอบบทอธรรมแกอยู่อะและถ้าแกอยู่ WWE อะแกก็ต้องเป็นธรรมะครับ ก็เลยทำให้ Stone Cold หักหลัง WWE และไปเป็นผู้นำกลุ่ม Alliance ไปแทน และภายหลังจาก Stone Cold ก็ยังมี William Regal Ivory Test และก็ Christian ย้ายไปอยู่กับกลุ่ม Alliance ไปด้วย เท่ากับว่ากลุ่มใน Alliance ตอนนี้มีทั้งนักมวยปล้ำ WCW WWE และก็ศิษย์เก่า ECW ไม่ได้กลายเป็นเพียงความแค้นของ WCW หรือ ECW มาเพื่อต่อกรกับผู้ที่เอาชนะเขาไปได้แล้ว เช่นเดียวกับ WWE ครับ ก็ไม่ใช่ว่า ECW ทุกคนจะกลับเข้าไปร่วมทีม สไปค์ปฏิเสธพอเฮแมนครับบอกว่าติดสาวอยู่ แต่สุดท้ายสาวก็ดันย้ายไปอยู่กับเฮอริเคนไว้แทนทาจิริทำทีมเหมือนจะกลับไปอยู่ ECW ครับ สุดท้ายทำหลอกแทสครับ และอยู่ WWE เหมือนเดิม เพอร์รี่แซทเทิลครับ ที่โดนเฮแมนมาชักชวนให้กลับไปอยู่ ECW ใหม่ แต่สติหลุดอยู่ตอนนั้น หลังจากโดนทำร้ายบ่อยๆ เลยพูดไม่รู้เรื่องครับ และอยู่ WWE เหมือนเดิม ส่วนเจอร์รี่ลินก็หายไปเลย แล้วก็แน่นอนครับคริสเจริโกไม่ไปอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีทอร์รี่วิลสันนะครับที่ย้ายจาก WCW มาอยู่กับ WWE ไปเลยก็กลายเป็นว่านี่มันไม่ใช่สงครามระหว่าง WCW ปะทะ WWE ต่อไป แต่เป็นการปะทะกันระหว่างตระกูลแม็กแมนครับ โดยมีสโตนโคเป็นหัวหน้าทีมฝั่ง Alliance และวินส์ก็เลยนำ The Rock กลับมาเป็นหัวหน้าทีมฝั่ง WWE แทน Stone Cold และ The Rock สามารถคว้าแชมป์โลก WCW มาได้จาก Booker T และภายหลังก็เริ่มเปิดศึกกับคริสเจริโกไปครับ ที่อยู่ทีมเดียวกันด้วยนะ ส่วนเคิร์ตก็กลายเป็นคู่ต่อสู้หลักในการต่อสู้กับ Stone Cold Bradshaw หรือ JBL ก็เป็นหัวหน้าทีมในการจัดการพวกระดับกลางๆ ล่างๆเนี่ยครับ เท่ากับว่า WWE เริ่มกลับมาเปิดศึกกับนักมวยปล้ำตัวเองเหมือนเดิมแล้วนะ และพวกผู้บุกรุกหายไปไหนหมดอะร็อบแวนแดมครับ ได้รับบทเด่นได้ปล้ำคู่เอกบ่อยๆอยู่บูเกอร์ทีหลังจากแพ้ก็เริ่มมาจับคู่กับเทส และไปชิงแชมป์แท็กทีมแทน DDP บาดเจ็บครับ พอกลับมาก็ผันตัวเป็น life coach ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ละ ส่วนที่เหลือเอาไว้ให้ป๋าโตนระบายอารมณ์เล่นครับ ทั้งๆที่ตอนอยู่ WCW อ่ะ พวกเนี้ยซ่าหาเรื่องกลางไปทั่วเลยนะ แต่มาเจอป๋าโตนเพียงคนเดียวอ่ะ ยืนหงอครับ เหมือนแบบทหารเจอผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างนี้เลย ได้แต่ยืนดูเฉยๆตอนเพื่อนถูกลงโทษอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปปล้ำตามศึก Sunday Night Heat เป็นหลัก มีแค่ไม่กี่คนครับ ที่ได้ปล้ำใน Raw SmackDown เอาแบบผู้บุกรุกจริงๆนะ ไม่ใช่แบบ Dudley Boyz อะไรอย่างเงี้ย เท่ากับว่าพวกนี้ถูกจ้างมาเพื่อทำลายเลยนะ ให้ป๋าโตด่าเล่นว่า เฮ้ย WCW กระจอกแค่ไหน และสาเหตุที่คริสเตียนกับเทสย้ายมานะครับก็เพื่อมาปล้ำระดับกลางแทนพวกนี้ไป เหมือนกับใครเป็นอาธรรมอ่ะก็ต้องย้ายไปอยู่กับ Alliance ไปแทน แม้ช่วงหนึ่งจะมีแท็กทีมจอมโหดอย่างโครนิกมาเสริมทัพนะครับ แต่การปล้ำของพวกเขาไม่ถูกใจ WWE และไม่ถูกใช้งานอีกเลย และที่หนักกว่านั้นคือสมาชิกคนสุดท้ายของ Alliance กลายเป็นเคิร์ตแองเกิลย้ายไปอยู่เอง เพราะว่าแกมีแผนการลับอยู่ครับ เท่ากับว่า โอ้โห Alliance นี่เริ่มมีแต่สมาชิกเด่นๆของ WWE ไปทั้งนั้นเลยนะ จนถึงแมตช์ตัดสินในศึก Survivor ครับ คือฝั่งไหนแพ้จะต้องออกจากสมาคมทุกคนเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูแมตช์สุดท้าย ดูแมตช์ที่เหลือกันดีกว่า จะเป็นการรวมแชมป์บ้างไม่ก็ชิงแชมป์นะครับ โดยแชมป์เทสนะครับ แชมป์อินเตอร์เนี่ย เจอกับเอจที่เป็นแชมป์ US ของ WCW อยู่ Dudley Boyz ปะทะกับฮาร์ดี้ในการรวมแชมป์แท็กทีม คริสเตียน ป้องกันแชมป์ยุโรปกับอัลสโนถึงแม้จะบอกเฮ้ยก็เป็นการปล้ำระหว่าง Alliance กับทีม WWE แต่นักมวยปล้ำเป็นนักมวยปล้ำที่อยู่ WWE มาก่อนหน้านี้แล้วก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นปล้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่แจ๊สนะครับที่มาจาก ECW อ่ะขึ้นมาชิงแชมป์หญิงนะครับ แต่จริงๆแจ๊สอ่ะเพิ่งเปิดตัวศึกนี้เป็นศึกแรกเลยนะ เท่ากับว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกรุกเลย จะมองว่าเธอเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ยังได้เลย และพวก Lance Storm Bill DeMott Mike Awesome DDP หายไปไหนหมด พวกเขาไปปล้ำนะครับ แต่ปล้ำอยู่แค่แมตช์เดียวคือ Battle Royale ปล้ำร่วมกับนักมวยปล้ำ WWE ที่ไม่มีบทบาทเหมือนกัน อย่างฟูนากิอะไรพวกเนี้ย เหมือนกับอังเดร Battle Royale ใน WrestleMania เลยครับ ซึ่งผู้ชนะจะมีสิทธิ์อยู่ต่อกับผู้ชนะคืนนี้นะครับอีก 1 ปี และผู้ชนะก็คือเทส ที่แกปล้ำ2แมตช์เลยนะ และเทสอยู่ทีม Alliance นะครับในบท และการที่เขาชนะ แทบจะบอกผลคู่เอกเลยแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่าเทสเป็นคนของ WWE แต่แรกเลยนะ และย้ายไปเพื่อเป็นอธรรมและก็ถูกผลักดันขึ้นมาให้อยู่ระดับกลางครับ การที่ให้เขาชนะก็เพื่อจะหาสาเหตุว่าทำไมเขาถึงกลับมาอยู่ WWE เหมือนเดิมได้ คู่สุดท้ายเป็นการปล้ำแพ้คัดออกครับ จริงๆวินส์จะขึ้นปล้ำด้วยนะครับ แต่เกิดอาการบาดเจ็บเลยเอาบิ๊กโชว์มาปล้ำแทนพอถึงช่วงสุดท้าย เหลือแค่หัวหน้าจากทั้งสองฝั่งครับ และเป็นเคิร์ตแองเกิลที่หักหลังสโตนโคช่วยทีมให้ WWE ชนะไปได้ เท่ากับว่านี่คือแผนการของเคิร์ตนะครับ เข้าไปเป็นไส้ศึกให้กับ WWE เป็นลูกรักของวินส์ส่งไป และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้นะครับผมระหว่างเปิดศึกของทั้งสองฝั่ง ส่วนพวกดัดลี่บอยส์คริสเตียน เทสที่เอาชนะได้ในศึกนั้น ก็ได้กลับมาอยู่สมาคมต่อไปครับ ส่วนผู้บุกรุกทั้งหลายนะครับ ก็หายไปชั่วคราวครับ แล้วค่อยทยอยกลับมาทีละคนทีละคน ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ออกมาแย่ขนาดนั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่การปะทะกันระหว่าง WCW และ WWE เลย มีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นที่ใช่ และค่อยๆ ถูกลดระดับบทบาทลงมาหลังจากที่ออสตินเข้าร่วม แต่ออสตินไม่ได้ผิดนะ แกก็ทำหน้าที่ของแกได้ดี แต่ถึงยังไงมันก็มีข้อดีอยู่นะ หลายจุดเลย อย่างแรกมันสร้างกำไรในศึก Invasion ให้กับ WWE เป็นอย่างมหาศาลเลยครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มเรตติ้งตอนที่พวกเขาปรากฏตัวขึ้นมาแต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ย ก็พิสูจน์นะครับว่าการปะทะกันข้ามค่ายเป็นเรื่องที่ขายออกง่ายมากเลย แม้จะไม่ได้มีสตาร์ดังๆ มาร่วมด้วยก็ตาม ต่อมาเหตุการณ์นี้ก็แจ้งเกิดนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคนเลยนะครับ ฝั่ง WWE ก็มีเคิร์ตพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยเขาสามารถเป็นได้ทั้งธรรมะและอธรรมระดับสูงเลย เจริโก้ก็ได้แชมป์โลกครั้งแรกอย่างเป็นทางการจากเหตุการณ์นี้ และก็ถูกผลักดันจนกลายเป็นสตาร์ระดับสูงไป และไม่นานก็โดนทริปเปิลเอชฝังเป็นที่เรียบร้อย เอจผันตัวจากแท็กทีมกลายเป็นสตาร์ระดับกลาง แล้วก็เป็นตัวนำลีกในการชิงแชมป์อินเตอร์ได้ดีนะครับ เช่นเดียวกับคริสเตียนครับ ก็ถูกผลักดันเหมือนกัน แต่อาจจะน้อยกว่าเอจหน่อย เทสก็ได้ฉายแววมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกผลักดันมากกว่าเดิม แบรดชอว์ก็ถูกยกระดับมากขึ้น แล้วก็ผันตัวเป็นสตาร์เดี่ยวหลังจากแยกทีมกับฟาลุกหรือรอนซิมอน ส่วน Alliance ก็ไม่ใช่ว่าโหจะเละทั้งหมด ล็อบแวนแดมถือเป็นผู้ที่ถูกผลักดันมากที่สุดนะครับ สเตซี่กับทอรี่ก็มีผลงานไปที่รู้จักมากขึ้น และไม่น่าเชื่อนะครับว่าการที่ปาโตนออกมาแซวคนนู้นด่าข่มขู่พวก WCW ในบทนะ และครั้งหนึ่งครับที่ไปแซวรอยสักกรีนแลนเทิร์นของเกเกอรี่เฮมส์ก็เลยทำให้เกิดกิมมิคในตำนานอย่าง The Hurricane จนประสบความสำเร็จ และถูกผลักดันในช่วงนั้นพอสมควรเลยนะ และหลังจากที่พอลเฮแมนนะครับอยู่กลุ่ม Alliance ก็ต้องจากไป ก็เลยนำเจอร์รี่ลอเลอร์นักพากย์ในตำนานกลับมา เอ๊ะ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีหรือเปล่า แต่ว่าการที่พอลเฮแมนได้มามีส่วนร่วมกับ Alliance ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าแกได้ฉายแววใน WWE เลย ยิ่งตอนแกโต้ตอบกับวินส์นะเป็นอะไรที่มันมากเลยครับ เสียดายแกเป็นแค่ตัวประกอบในกลุ่มครับ ถ้ากลายเป็นตัวหลักคงทำอะไรได้มากกว่านี้ ส่วนข้อเสียนะครับ โหแน่นอนครับ นักมวยปล้ำฝั่ง WCW เอามาเพื่อฝังชัดๆครับ แม้แต่บุ๊กทีช่วงนั้นนะครับ เอาแค่ช่วงนั้นนะ เป็นเหมือนตัวตลกเลย ต่างกับตอนอยู่ WCW นะครับที่เป็นพระเอก แต่แกก็ไต่เต้ามาจนประสบความสำเร็จได้ในภายหลัง แต่นับแค่ช่วงนั้นก่อนคือแกดูไม่จืดเลยอะ DDP ก็ไม่ต้องพูดครับ โอ้โห ดับตำนานชัดๆ ก็มีข่าวลือหลังฉากนะครับว่าแมตช์ที่แกจะต้องเจอกับเทเกอร์อ่ะแกก็แบบไปพูดแน่ๆเฮ้ยต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แกมาทีหลังอ่ะแกน่าจะฟังป๋าไปก่อนป๋าเลยไม่ถูกใจครับเลยถูกฝังเป็นที่เรียบร้อย และส่วนที่เหลือนะครับเอามาเพื่อฝังเล่นทั้งนั้นเลย อาจจะมีคิดแมนนะครับที่คนเชียร์จริงๆจะมีเลมิสเตริโอมาด้วยนะ แต่ว่าคือเลบาดเจ็บอยู่ด้วยอย่างแรกและอย่างที่2ครับคือตั้งใจจะให้กลุ่มเนี้ยเป็นอาธรรมทั้งหมดอะเลมาเดี๋ยวถูกเชียร์ครับเช่นเดียวกับคิดแมนอะมาก็ถูกเชียร์ครับเลยไม่ค่อยถูกได้ใช้งานเท่าไหร่ครับไม่งั้นออกมาเดี๋ยวก็โดนเชียร์สิส่วนชาโวยังดีนะครับที่ได้เอ็ดดี้มาเป็นคู่ในภายหลังก็มีโอกาสสร้างชื่อเสียงไว้อยู่ และไม่กี่คนที่พอถูไถไปได้หน่อย นอกนั้นนี่ดับสนิทเลยครับใน WWE เช่นเดียวกับคนใน WWE ที่อยู่มาก่อนหน้านี้นะ อย่าง X-Pac Haku Albert Bull Buchanan และอีกหลายคนเลย คือพวกนี้เขาเป็นตัวร้ายไง แต่กลุ่ม WWE อ่ะ คือใครอยู่ตอนนั้นต้องเป็นคนดีนะ ก็เลยทำให้พวกนี้ไม่ค่อยมีบทบาททางทีวีเท่าไหร่ครับ แค่ขึ้นมาปล้ำเฉยๆและคนดูบางกลุ่มค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะว่าไม่ได้เห็นนักมวยปล้ำดังๆจาก WCW มาปะทะกัน จริงๆมันมีโอกาสทำได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าถ้ารออีกสักหน่อยอ่ะวินแกอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องตีเหล็กตอนร้อนๆเนี่ย WCW เปลี่ยนขั้วบริหารมาแล้วเลยรีบเข็นสมาคมออกมาขายใหม่ แต่อย่าลืมนะครับว่าเหล็กก้อนนั้นนะเป็นสนิมเขรอะเลย ชื่อเสียงทำไว้เละตุ้มเป๊ะแล้ว จนไม่มีใครอยากนำกลับมาฉายใหม่ครับ เอาไปขัดสนิมก่อนไหม รอเวลาก่อน ดูอย่าง ECW อะไซไฟก็ไม่ได้ดีนักนะ แต่ว่ากลับมามันโหยืดได้เป็นปีๆเลยอะอันนี้แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็ตายสนิทแล้วอะคือถ้าดำเนินการแผนเดิมของ WWE นะครับ คือในศึก Summer Slam The Rock จะกลับมาทวงแชมป์จาก Stone Cold คืน และพอจบจากนี้ค่อยเริ่มมาบุกสิ โดยให้พวกเนี่ยพวกเดิมนั่นแหละ Booker T DDP มาปะทะกับ The Rock Stone Cold ก็ได้ เพราะว่าคู่นี้เฮ้ยถ้าไม่ตายเขาใกล้เคียงกันเลยนะทั้งสองคนน่ะ แค่นี้ก็น่าดูแล้วครับ และอย่าลืมว่าช่วงนั้นน่ะ The Nature Boy Ric Flair หมดสัญญากับ Time Warner แล้ว สามารถเปิดตัวกับ WWE ได้ ได้ Ric Flair มาเสริมทัพอีกคน ก็ดูแบบโอ้โห มีบารมีขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนพวกที่เหลือนะครับระดับกลางอ่ะจะเอามาขยี้เล่นแบบเดิมก็ได้ไม่เป็นไร แต่พยายามประคองเวลาไว้ครับ ค่อยๆถึงศึกใหญ่ทีละศึก หรือเหตุการณ์สำคัญอ่ะเว้นช่วงไปเรื่อยๆ พอถึงปี 2002 ต้นปีเลยนะ คราวนี้ WWE สามารถนำ NWO ดั้งเดิม 3 คนเนี้ยกลับมาได้หมดเลยครับ นี่แค่ 6 คนอ่ะก็เพียงพอแล้วนะ และอย่าลืมนะครับ WWE ใช่ว่าเฮ้ยจะโดนทำร้ายอย่างเดียว แกก็มีไม้เด็ดอยู่นะ ก็ในเมื่อ NWO กลับมาใช่ไหม Triple H แกหายเจ็บแล้วนี่ กลับมาพร้อมกับชอนสิ มา DX ไปเลย ชอนไม่ต้องปล้ำก็ได้อยู่ข้างเวทีไปก่อน แค่นี้ก็ดูแบบโอ้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วมี DX ปะทะกับ NWO และถ้าทำออกมาได้ดีๆนะ เผลอๆสติงนะครับ ตอนแรกปฏิเสธทันทีเลย เฮ้ย ไม่เข้าร่วมแน่นอน เพราะว่ามาก็โดนฝัง แล้วถ้าทำออกมาไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่อ่ะ แกอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนใจแล้วก็มาอยู่กับ WWE ตอนนั้นก็ได้นะครับ เปิดศึกกับเทเกอร์ โอ้โห สร้าง dream match ไปได้อีกแมตช์หนึ่งด้วย จริงๆ ไม่ต้องสู้กับเทเกอร์ก็ได้ครับ สติงแกสู้กับใครก็สนุกทั้งนั้นแหละ และเผลอๆ ถ้ายืดไปได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะมีสกอตสไตเนอร์โกเบิร์กค่อยๆ กลับมาครับ คือค่อยๆ ปรากฏตัวทีละศึกทีละศึกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถสร้างกำไรได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ดูได้จากกระแสตอบรับของศึก Invasion เลยนะครับ โอ้โหกำไรงอกงามเลยอะแต่พอหลังจากที่ผู้ชมเห็นแล้วเฮ้ยไม่มีไอ้พวก WCW ที่เขาชื่นชอบมาแล้วอะยอดขายก็เริ่มกลับตกลงตกลงเรื่อยๆ แล้วกลับมาเหมือนเดิมครับ แถมศึกสุดท้ายใน Survivor Series นะลือกันว่ามีการแจกบัตรฟรีด้วยนะครับ เพราะว่าตั๋วขายไม่หมด แทนที่เหตุการณ์นี้จะช่วยสร้างกระแสมากขึ้นนะครับ แต่ยิ่งเหตุการณ์นี้ดำเนินเท่าไหร่ ความสนใจก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ สรุปในสรุปอีกทีครับ สาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่กลายเป็นเหตุการณ์ในระดับตำนาน เพราะว่า 1. ขาดสตาร์หลักจาก WCW มาต่อกร 2. อีโก้ของวินส์ครับ อยากจะเอา WCW เพื่อมาทำลาย เห็นชัดเลยครับ ถูกเรียกมาแต่ละคน ไม่ถูกใช้งานอย่างที่ควรจะเป็นเลยครับ ถ้า 2 สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าการปะทะกันครั้งนี้ จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่จะถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับการเปิดตัวของ NWO ยังไงอย่างนั้นเลย ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปั้มสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ